ตั้งแต่เริ่มเข้ามาทำงานก็เริ่มเห็นการทำบุญตักบาตรทุกๆเดือนของบริษัทค่ะ เป็นการส่งเสริมจริยธรรมอันดีงามของพนักงานในองค์กร วัดโบสถ์วรดิตให้ความอนุเคราะห์น้องๆที่ไม่มีโอกาสทางด้านการศึกษา และพ่อแม่อยู่ไกลไม่มีผู้ปกครองคอยดูแลค่ะ
การที่จะเข้ามาทำงานที่เป็นจิตอาสาแบบนี้สิ่งแรกเลยคือใจต้องได้ เพราะว่าเราต้องดูน้องๆกันตลอดเวลา ก็อยากให้เด็กๆที่ได้รับโอกาสแล้วกลับไปพัฒนาบ้านเกิดของตัวเอง ผมได้อยู่ที่วัดบวรดิตนะครับ ประมาณ รวมๆแล้วก็เกือบ 30 ปีนะครับ พระครูสมุทรเดือนปุญญาจาโร ท่านก็ยังสานต่อโอกาสให้กับเด็กๆแต่ละปีจำนวนเยอะมากนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่สามารถช่วยส่งต่อโอกาสเหล่านี้ให้กับเด็กๆ
ที่วัดเนี่ยเข้ามาก็จะเห็นว่าเราไม่มีวัตถุอะไรมากมายนะเน้นสร้างคนอย่างเดียว
ครั้งแรกที่เราเข้าไปมอบสิ่งของให้กับน้องๆ เห็นรอยยิ้ม เห็นแววตาที่น้องๆรู้สึกว่ามีคนเห็นความสำคัญ แล้วก็เห็นว่าเขาอยู่ที่นั่น เมื่อได้รับสิ่งของความดีใจของเด็กๆ ส่งถึงพวกเราทำให้เรารู้สึกใจฟูค่ะที่ได้เข้าไปตรงนั้น
เด็กรอบๆนี้จะมีกลุ่มที่เปราะบางเหมือนกันให้กินข้าวเช้าให้กินข้าวกลางวันเรียนฟรีเหมือนกับเด็กที่อยู่ในวัดทั้งหมดก็เกือบ500คนทั้งเด็กวัดเด็กบ้าน
จากการสำรวจข้อมูลค่ะ เห็นว่าน้องๆยังขาดโอกาส ขาดสิ่งของที่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวัน สอดคล้องกับโครงการ SKL อุ่นรักที่เรามุ่งมั่น อยากช่วยเหลือน้องๆ ให้มีของกินของใช้สิ่งอื่นที่จำเป็นจะต้องใช้ทางด้านการศึกษา ก็เลยคิดว่าเราอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เข้าไปช่วยเหลือตรงนี้ได้ ผ่านการตักบาตรทุกๆเดือน เราอยากเป็นคนที่ประชาสัมพันธ์โครงการนี้ก็อยากให้ทุกคนทราบแล้วก็ส่งมอบสิ่งของกันทุกๆเดือนค่ะ การรู้จักแบ่งปันค่ะสอดคล้องกับการทำงานของศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ คือการให้ความช่วยเหลือทุกๆเรื่องของคนที่ติดต่อเข้ามา ถ้าลูกค้าสบายใจเราก็ภูมิใจค่ะ สยามคูโบต้าลีสซิ่ง สินเชื่อคู่คิดเคียงข้างชีวิตเกษตรกรไทย